พี่เทมให้หน่อย ไปเข้าไป พี่เทมเป็นอะไรก็ไม่รู้สักอย่าง
ขอยืมบทองค์สามหน่อย
เทม
ครับผม
เทมไปเล่นเป็นเนิร์ดให้หน่อย
อ๋อได้ครับ
แต่ทีนี้ตอนที่เขาพูดเรื่องแกะพลาสติกออก ตอนแรกแบบว่า nerd nerd อยู่ก็แบบ
แล้วทำไมไม่แพ้บทแฝดแล้วล่ะ
มันไม่โอเคครับ
พอลองแล้วมันไม่เข้ากับเราใช่ไหม
ใช่
แล้วชอบเวอร์ไหม
ชอบนะครับ มันเหมือน
ก็โอเคไง
มันคล้ายๆผมแต่อันนี้มันเยอะ เยอะเกินผมอะ
พัง
ผมไม่
ใช่
ป้าแล้วก็เนิร์ด
อยากทะเลาะกับพี่เทมเลยกลัวพี่เทมอะ
เพราะว่านี่เขา แต่นี่หนูแต่งหน้ามาเป็นอันไหน
เขาจะกะสองอันคือเป็นป้ากับเปรี้ยว
เปรี้ยวใช่ งั้นหนูเล่นป้าก่อน
ป้าก่อน
น้องน้องมุกหนูไปยืมแว่นใครมาอันหนึ่งสิ
พี่นันไง
ไม่ติด
แว่นแว่นพี่นันอะ พี่พี่เต้ยเป็นไรนะครับ
ได้เป็นพังโอเค
พัง พี่เทมเล่นเนิร์ดนะครับอันเมื่อกี้ที่พี่เทมเล่น
เออพี่เทมเล่นเดี๋ยวอ่ะ ไม่ต้องไปซีเรียสกับบทครูเล่าสถานการณ์ให้แล้ว improvise เหตุการณ์เกิดขึ้นคือซ้อมเต้นอยู่
แว่นใครเกมได้ใส่แว่น
เวอร์เต้นแบบ perfect มากทุกคนก็เต้นตาม character ของตัวเอง จนเพลงแบบหยุดลงพอเพลงหยุดปุ๊บเนิร์ดก็เลยทักขึ้นมาว่าเรากำลังพูดถึง week ที่หกที่ไม่มีครูเข้าอ่ะสถานการณ์ตอนนี้เรารู้แล้วว่าสถานการณ์คืออะไรถูกปะรู้ว่าลายตัวเองพูดเพื่ออะไรอยู่ อ่ะพูดไปเลยไม่จำเป็นต้องเหมือนนั้นเป๊ะๆแต่เหตุการณ์คือเวอร์เวอร์คือเป็นคนที่สร้างเรื่องนี้ขึ้นมาคือแบบเฮ้ยมาว่านู่นนี่นั่นยังไงอย่างน้อยเราแบบว่าเป็นคนคิดท่าเต้นให้ก็เลยเกิดการทะเลาะกันเกิดขึ้นเนี่ยสิ่งที่อยากเห็นคือตอนที่ทะเลาะกัน ระหว่าง
อ๋อเขาเขาทำท่าเต้นให้เนิร์ด
ชายเวอร์เวอร์กับพังเขาจะทะเลาะกันแล้วเรามาห้ามพอห้ามเสร็จเขามาดันมาใส่เราเราเลยแบบจะใส่มันก็
อ๋อ อ๋อ
เปลี่ยนเอออยากเห็นอาการ
แล้วแว่น
มีแต่ตัวแรง
ชุลมุน
สายตามีไหมน้องมุก
ทั้งนั้นเลยพี่
ไม่สายตาไม่มีเหรอ
แล้วว่าได้อยู่
หาไม่เจอ
จริงเหรอนี่มันอย่างนี้ด้วย เนี่ยเต้นดีไม่สนใจแต่ไม่สนใจเพื่อนเลยขาดทีมเวิร์คเต้ยรู้สึกว่าพวกเราอะถ้าฝึกซ้อมหนักก็จะดีแต่เนี่ยเหมือนเอาตัวรอดอยู่คนเดียวก็เลยไม่พอใจเพราะพังเราก็จะเป็นอารมณ์แบบ
อืม อืม
เฮ้ย มีความเป็นตัวของตัวเองสูงหน่อยอะไรเงี้ย
อืม
มุกอันนี้ก็เหมือนตอนก่อนเต้นนะหนูจะแบบ ไม่ค่อยกล้าไม่มั่นใจอะไรเงี้ยไม่รู้ว่าจะทำยังไงดีอะไรเงี้ย
อืม
แล้วก็พอเพื่อนทะเลาะกันหนูก็จะห้ามอย่างเดียวเออาก็จะเป็นลมทำตัวแบบคนแก่อะไรอย่างเงี้ยลองดู
ป่วยง่ายป่วยง่ายหัวใจจะวายตลอดเวลาไมเกรนขึ้น
อ่ะ พร้อม แอ
ถ้าเกิดถ้ามันปวดหัวแบบใช้คาดเอาก็ได้นะ อืม
ขาหน้าเขากล้องใช่ไหม
เพราะเขามองไม่เห็น
ใช่ครับกล้องอยู่นี่เด็กๆอย่าไปทางขวาหน่อยไม่ต้องมาทางพี่
อ่าสมมติว่านี่คือกระจกนี่คือกระจกที่เราเออใช่
เต้นตาม character
ใช่
โอเคพอ
ตอนต้นสามคนหลังยังเต้นไม่ดี แต่ว่ายกเว้น ไอ้นี่แต่พี่ขอเต้นดีแบบเวอร์เกินนะถังเบียร์ต้องเต้นดีแบบเวอร์เล่นเต้นดีแบบ
ล้นอ่ะเอาล้นล้นอ่ะ
มันไม่ได้ดูสวยอะ นึกออกปะเต้นแบบโอ้โหไม่เข้ากับเพลงเลยเกินไปหมดเลย
ล้นล้น เอาวางนี้ก็ได้ตาจะได้ไม่ต้องมอง
เออเวอ
เออมุก
เวอร์เลยอ่ะเออ อ่ะพร้อมสมาธิอยู่ใน character ตัวเอง
พังเต้นพังหน่อยพังแบบพังร็อกร็อกแมน มุกลองส่ายก้นหน่อยเต้นแบบเฉยๆเฉยๆเอาแว่นออกมาหมุนนะมุกเอาแว่นมาหมุนถอดแว่นออกมาหมุน
เป็นป้าป้าหน่อย เช็ดแว่นเช็ดแว่นเต้นไปเช็ดแว่นไปเออ
เออ มุกเต้นไป
ระวังเป็นฮิปฮอปนะเป็นพังร็อกเมทัลลิก้าอะไรอย่างเงี้ย
พี่มุกเป็นป้านะเป็นป้า
พี่มุกอย่าน่ารักอย่าน่ารักป้าอยู่ป้าป้า
เตี้ยลงไปเต้นนำ
เป็นอารมณ์ลูกทุ่งเมื่อวานน่ะแหละลูกทุ่งอ่ะ
กระมิดกระเมียน
เออ
เต้นเล่นแบบพี่เอื้ออ่ะ
ลูกทุ่งเออกระมิดกระเมียนลูกทุ่งเมื่อวาน
กระมิดกระเมียนกระมิดกระเมียน ไปใส่ก้นยังไม่ค่อยกล้าเลยกลัวผิดธรรมเนียมอะไรอย่างเงี้ย
เขินไปหมดเขินอายกวยอายหน่อยเออ
เชยเชย
เออเออ
เอามุกเต้นเต้นตามพี่เทมดิมุกเต้นตามพี่เทม
มองพี่เทมแล้วก็พยายามเต้นตาม step อย่าดี step อย่าดี
ว้า
ในอาทิตย์นี้ ครูจะไม่เข้ามาจริงๆเหรอครับ
นั่นน่ะดิ ครูไม่เข้ามาหรอกเขาอยากให้พวกเราอ่ะช่วยกัน แล้วก็ทำแบบโชว์ออกมาให้ดีด้วยตัวของพวกเรานี่แหละความรู้ที่ครูสอนมา
แต่ฉันว่าฉันเต้นดีนะ
ก็นายเต้นดีคนเดียวไง นายไม่ได้สนใจคนอื่นเลยอ่ะกลายเป็นทีมเวิร์กก็ไม่มี ครูอ่ะเขาต้องการให้พวกเราอ่ะช่วยกันไม่ใช่เอาแต่ตัวเองรอดแล้วคนอื่นก็เป็นอย่างเงี้ย คิดจะช่วยคนอื่นบ้างปะ
นี่เธอว่าฉันเหรอ และที่ฉันคิดท่าเต้นให้พวกเธออะ พวกเธอทำกันไม่ได้เองหรือเปล่า ไม่ได้เรื่องแล้วมาโทษฉัน
เธอเคยดูความสามารถของคนอื่นไหมล่ะ เธอเคยรอคนอื่นไหม จะทำอะไรก็ทำแต่ตัวเองตัวเองตัวเองคนเดียวอ่ะ
ทำไมฉันต้องรอ นี่เมื่อฉันเต้นได้แล้วทำไมพวกเธอไม่ตามฉันล่ะ ฉันทำได้ของฉันแล้วฉันสอนแล้ว
มุกห้าม
แต่พวกเธอทำไม่ได้เอง
มุกห้ามมุกห้ามทุกคน
มุกห้ามมุกห้าม
สองคนไม่พูด
นี่ไง
เต้ยจะตบอะจะเอาอารมณ์จะตบอะ
ทำไมอ่ะแทนที่จะช่วยกันอ่ะกลุ่มเดียวกันปะวะฮะกลุ่มเดียวกันหรือเปล่า
เออ
ทำแบบนี้ได้ไงวะก็ฉันสอนเธอแล้วน่ะ
แป๊บแป๊บแป๊บ แป๊บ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 หนึ่งครับแป๊บหนึ่งใจเย็นใจเย็นใจ
อย่ามายุ่ง ไปแกะพลาสติกของตัวเองออกก่อนเถอะนะกรรมการก็ติแบบนี้ทุกวีคไม่ใช่หรือไง
พลาสติก อะไรเงี้ย
เก็ตละเธอ
คราวนี้ใช่เพลงเพลงขึ้น โอ้ยอยากลงกัน เอาห้าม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 
โอ้ย
ห้าม
มุกแกล้งเป็นลม
โอ๊ย
ไปนั่งไปไปนั่ง
โอ๊ยอย่าทะเลาะกัน
ปล่อยฉัน ไปแกะพลาสติกตัวเองก่อนนะแล้วค่อยมาพูดกับฉัน
เอาห้าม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 เมื่อไหร่ที่มีการต่อยซึ่งต้องห้ามห้าม
ใจเย็นๆได้ไหมพวกเราทีมเดียวกันหรือเปล่า คิดหน่อยสิจะทำอะไรอ่ะ พวกเราต้องเป็นทีมเข้าใจปะ
กลับมาเนิร์ดกลับมาเนิร์ดกลับมาเนิร์ด
อ่ะอ่ะลองซ้อมใหม่ใจเย็นละ
เออดีดีดี
ลองซ้อมใหม่
ยังอยู่ใน character อยู่ เอาใหม่ใจเย็นๆ
อันนี้พี่ขอจากเริ่มเต้นไม่ค่อยดีจนเต้นดี แต่ว่าเต้น improvise ไปเต้นอะไรก็เต้น เริ่มยังขาดขาดเกินเกินอยู่
เริ่มป่วยๆเลยนะแย่ๆหน่อย ตอนแรกยังเป็น character ของตัวเองอยู่ แล้วก็ค่อยๆ
ถังเบียร์เริ่มสอนเพื่อนด้วยเริ่มสอนเพื่อนเอาเริ่มแบบ
เริ่มมีใจให้เขาพี่มุก